อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับถามถึงเรื่องภูมิแพ้มีคนถามมาเยอะวันนี้เป็นตอนที่2นะครับครั้งที่แล้วนะฮะกินเนื้อแล้วเกิดการแพ้ที่ผ่านมาไม่เคยแพ้มาก่อนอยู่ๆก็แพ้ขึ้นมาและเป็นผื่นแล้วก็หายใจไม่ออกรู้ไหมว่าทุกคนมีโอกาสเป็นทุกคนมีโอกาสเป็นปรากฏว่ามันมาจากเห็บที่ติดกับแมว ในเห็บของแมวเวลามันกัดคนมันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งโปรตีนนี้มันเหมือนกับโปรตีนในเนื้อสัตว์พอมากินเนื้อกลายเป็นหายใจไม่ออกต้องส่งโรงพยาบาลวันนี้จะมีเรื่องภูมิแพ้หลายเรื่องมาเล่าให้ฟังภูมิแพ้บางทีไม่ใช่ว่ามาจากภูมิแพ้ของมันแต่มันมาจากการกินขนมหรือมันมาจากการกินข้าวบางอย่างซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยวันนี้มีเรื่องราวที่ทางนักวิทยาศาสตร์และทางคุณหมอญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังและมีผลวิจัยมาเล่าให้ฟังเราจะได้เตรียมตัวรู้กันว่าต้นตอของตัวที่เรากินมันคืออะไรไปดูให้รู้กัน วันนี้มาตรวจดูว่าแพ้อะไรเนื้อไก่ไข่ไก่ไม่แพ้ปลาไม่แพ้ปลาหมึกไม่แพ้ปลาซาบะไม่แพ้ปูไม่แพ้แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยแพ้ไรฝุ่นอันนี้ก็ไรฝุ่นแล้วด้านนี้ก็คือไรฝุ่นเช่นกันนี่เห็นไหมแพ้ระดับ3เลยไรฝุ่นที่เป็น house dust ก็ house แปลว่าบ้านนะครับ dust แปลว่าไรนะฮะท่านก็อธิบายว่าไรฝุ่นนี้หมายถึงอะไรเบอร์2นั่นหมายถึงอาจจะเป็นฝุ่นจากแมลงสาบหรือฝุ่นจากสัตว์อื่นๆที่อยู่ในบ้านถ้าที่บ้านมีฝุ่นเยอะก็ทำให้เกิดการเป็นภูมิแพ้ได้นี่ครับเขียนว่าอาจจะมาจากไรฝุ่นหรืออาจจะมาจากรังแคของสัตว์ต่างๆหรือหนังสัตว์ต่างๆและก็อาจจะมาจากโกกิบุรีก็คือฝุ่นของแมลงสาบก็ได้ก็มีคำถามว่ามันเกี่ยวข้องกับการกินอาหารอะไรเหรอครับเกี่ยวครับเป็นอย่างนี้ครับไรฝุ่นที่อยู่ที่บ้านรังแคของสัตว์ที่อยู่ที่บ้านมันเกี่ยวข้องกับอาหารอะไรเหรอครับเกี่ยวครับถ้าคุณกินโอโกโนมิกิหรือพิซซ่าญี่ปุ่นอาจจะเกิดภูมิแพ้ทำให้คุณช็อกขึ้นมาได้ครับคำถามก็ถามว่าแล้วทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นคำตอบคือในโอโกโนมิกิหรือผงแป้งอะไรต่างๆก่อนที่จะปรุงอาหารถ้าคุณเก็บถนอมไม่ดีจะทำให้พวกไรฝุ่นเข้าไปอยู่ข้างในด้วยแล้วเวลาปรุงอาหารไรฝุ่นถึงแม้มันจะตายแล้วมันก็จะอยู่ในนั้นด้วยเวลาคุณกินจะทำให้เกิดภูมิแพ้เกิดภูมิแพ้นี่คือผงแป้งเอาไว้ทำพิซซ่าญี่ปุ่นถ้าคุณเก็บไว้ไม่ดีพวกไรฝุ่นหรือรังแคของสัตว์ต่างๆเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเวลาคุณปรุงอาหารแล้วมากินพอกินเข้าไปแล้วก็เกิดการช็อกเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาและทำให้คุณป่วยหายใจไม่ออกก็ได้เขาเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า pancake syndrome เห็นไหมครับว่าหลายคนนึกว่ามาจากของกินแต่มันมาจากไรฝุ่นมันมาจากรังแคสัตว์ที่อยู่ในบ้านแล้วเราก็นึกว่าเราแพ้อาหารแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เห็นไหมครับว่าเรามีความรู้มันจะทำให้เราป้องกันตัวเองได้ก่อนอื่นทำบ้านของคุณให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นเข้าไปในร่างกายคุณจะทำให้คุณเกิดเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาได้ครับไปดูต่อมีวิธีรักษาไหมครับคุณหมอมีครับก็คือการสร้างภูมิโดยการฉีดไรเข้าไปในร่างกายหรือไม่ก็อมไรเข้าไปในร่างกาย ต้องกินเหรอครับโอ้ใช่ครับต้องฉีดไรฝุ่นเนี่ยเข้าร่างกายหรือไม่ก็เอาไรฝุ่นเนี่ยเข้าไปใต้ลิ้นเพื่อกินครับแล้วไม่ได้กินครั้งเดียวด้วยต้องกินเป็นเวลา1ปีครับ กินไหวไหมเนี่ยใช่ครับต้องฉีดหรือไม่ก็กินเข้าในปากมีอยู่2ทางกินเวลา1นาทีแต่ต้องกิน5ปีโอ้โห5ปีเฮ้ยจริงเหรอก็มีคำถามว่ากินแค่ครึ่งปีได้ไหมกินครึ่งปีก็ดีขึ้นแต่ถ้าคุณเลิกระหว่างทางคุณจะกลับมาเป็นใหม่ มาตรวจผู้หญิงคนนี้ว่าแพ้อะไร แพ้เชื้อรา แสดงว่ามีราในบ้านเยอะก็สูดเยอะ จึงทำให้เกิดภูมิแพ้ และนี่ก็คือกิบุริก็คือนะแมงสาบนะแพ้นมระดับ 3 แพ้งาระดับ 3 แพ้หนังของหมาระดับ 2 หนังของหมาคืออะไร หนังของหมาก็คือรังแคของหมานั่นเอง ต่อจากนี้ไปเป็นตอนที่น่าสนใจและน่ากลัวพอสมควรนะครับ เป็นตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งซื้อเครื่องสำอางมาจากต่างประเทศ และพอใช้เสร็จกลายเป็นว่าแพ้อาหารขึ้นมาเลย แพ้อาหารขึ้นมาเลย แล้วพอแพ้อาหารไม่พอหายใจไม่ออกส่งเข้าโรงพยาบาลเลย เรื่องราวแบบนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตเพื่อนๆ ไปดูกัน ซื้อมาจากเกาหลีเพราะกำลังฮิตอยู่พอดี เนื่องจากราคาถูกและใช้ง่าย เวลาผ่านไป 2 อาทิตย์ รู้สึกแปลกๆอ่ะ มันน่าจะมาจากอายแชโดว์วันนี้อ่ะ ก็เลยทิ้งลงขยะ เวลาผ่านไป 1 ปีมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนไปต่างประเทศเลยเอาทาร์ตมาฝาก มันน่ากินมากๆเลย อร่อยมาก เกิดอะไรขึ้นพอกินคำที่ 2 รู้สึกเจ็บลิ้นกำลังจะกินชิ้นที่ 2 รู้สึกเจ็บลิ้นขึ้นมาหาจะบอกอะไรให้ ตอนนี้ในร่างกายเธอมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เหมือนรู้สึกอะไรชาๆที่ลิ้น ในที่สุดรู้สึกเหมือนถูกแทงที่ลิ้น เป็นผื่นไปตามตัว คันไปตามตัว หน้าบวม หายใจยากมาก พอดีคุณพ่อคุณแม่มาช่วย ส่งโรงพยาบาลทันที คุณน่าจะเป็นภูมิแพ้อะไรสักอย่าง นี่คือแผนกฉุกเฉิน ให้คุณไปที่โรงพยาบาลภูมิแพ้โดยเฉพาะ มีโอกาสลองไปตรวจสุขภาพดูนะครับว่าคุณแพ้อะไรอยู่ เลยมาหาคุณหมอวัตนาเว่เป็นอาการภูมิแพ้เฉียบพลันต้องฉีดยาเพื่อช่วยลดภูมิแพ้ ผ่านไป1 ชั่วโมงรอดได้ งงไหมฮะ ในเมื่อกินทาร์ตแล้วเกิดภูมิแพ้กระทันหัน ถึงขนาดหายใจไม่ออก แต่พอไปตรวจมาแล้วไม่มีภูมิแพ้ในการกินทาร์ตเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเธอไม่เป็นภูมิแพ้อะไรเลยนะ คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นสารที่ชื่อว่าคอชินิวที่เป็นสีชมพูก็ได้ สารคอชินิวคืออะไรคะ สารคอชินิวคือสารที่ไว้ย้อมสีขนมและผลไม้อาหารต่างๆ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ สารคอชินิวนี้เป็นสารสกัดธรรมชาติทำจากแมลงโคชินิว ฮะทำจากแมลงเหรอ ใช่ครับ อาศัยอยู่บนต้นตะบองเพชร แล้วก็ใช้เป็นวัตถุแต่งในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องสำอาง ใช้ในแถบยุโรปและหลายที่ในต่างประเทศครับ โอ้ วัตถุดิบนี้ก็คือคอนจูก็คือแมลง แมลงพวกนี้จะอาศัยอยู่ที่อเมริกาใต้หรืออเมริกากลาง เอาไปตากแห้ง แล้วก็เอามาบดแบบนี้ครับ บดบด แล้วเอามาใส่น้ำใส่เอทานอลจะเกิดการเป็นสีแดงแบบนี้ เอามาใช้ในการย้อมผ้าได้ด้วยครับ เนื่องจากมันย้อมแล้วทำให้สีสวย ถูกใช้มา 2,000 ปีแล้วครับ แล้วก็ส่งมาให้ยุโรปได้ใช้ในการย้อมผ้า แล้วเอามาใช้กับเครื่องสำอาง แน่นอนใช้ในทาร์ตด้วยครับ ใช้ในน้ำแข็งใสด้วย และใช้ในแยมสตรอเบอรี่ด้วย ในมาการอนก็ใช้สีนี้อยู่ครับ ไม่ผิดนะครับ มันทำจากแมลงที่ทำให้เกิดสีครับคำถามก็มีว่าแล้วทำไมถึงทำให้เกิดภูมิแพ้กระทันหันแบบนี้ เราจะตรวจเจอได้โดยการใช้วิธีการตรวจแบบเช็คจากผิวหนังเขาเรียกว่า skin prick test เราใช้วิธีนี้โดยการเอาสารที่สงสัยมาวางไว้บนผิว หลังจากนั้นเราใช้เข็มทิ่มเพื่อดูผิวหนังว่าเกิดการเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า เกิดการภูมิแพ้จริงๆ คุณหมอบอกว่ามันน่าจะมาจากการที่คุณกินทาร์ตและที่น่าสนใจก็คือสีโคจินิวสีชมพูเนี่ยนะครับเราตรวจภูมิแพ้ทางเลือด เราจะเช็คไม่เจอครับ เช็คไม่เจอครับ นี่แหละคือเรื่องที่ต้องกังวล ไอ้สีนี้ต้นตอก็คือวัตถุดิบก็คือแมลงแมลงมันก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งเมื่อเข้ามาผสมเป็นสีแดงนี้แล้วให้มนุษย์กิน ก็ทำให้เราเกิดการกินโปรตีน และเมื่อเรากินโปรตีนเข้าไปก็โปรตีนนี้ก็เป็นโปรตีนที่ทำให้กระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้คำถามว่ามันอยู่ในขนมอยู่ในอาหารเยอะแยะมากมายเลย ในประเทศญี่ปุ่นก็มีแต่ปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นบอกว่าให้ใช้ได้แต่จะต้องไล่โปรตีนที่มีส่วนผสมตรงนี้ออก มีสีอยู่แต่ต้องไล่โปรตีนที่อยู่ตรงนั้นออกให้หมด นั่นคือกฎหมายญี่ปุ่น แต่เครื่องสำอางของต่างประเทศนะครับในนี้เขียนเลยครับว่าจะไม่มีการเอาโปรตีนที่อยู่ในนี้ออกจึงทำให้เกิดภูมิแพ้ต่อเนื่องครับหลังจากนั้นยังไม่จบครับเธอจะใช้ของที่เป็นสีแดงที่เป็นอาหารและของใช้เป็นเครื่องสำอางต่อไปไม่ได้ต้องหยุดไปนานเลยครับคุณหมอบอกว่าเวลาจะซื้อกินก็จะให้ดูหลังซองจะมีเขียนครับในประเทศญี่ปุ่นในไส้กรอกก็จะมีสารโคชินิลที่มีโปรตีนธรรมชาติผสมอยู่ด้วยนี่เห็นไหมเนี่ยโคชินิลทั้งนั้นเลยนี่ก็บอกโคชินิลด้วยนะแอบใส่สีให้มันดูสดชื่นเลยนะเนี่ยนี่ปูอัดก็ใช่แล้วก็ในแยมก็ใช่ด้วยอิจิโงะไดฟุกุก็เหมือนกันก็มีโคชินิลอยู่ผสมด้วยมีทั้งแฮมมีทั้งเบคอนมีทั้งไส้กรอกนั่นน่ะใช่เลยลองไปดูครับว่ามีเขียนหรือเปล่าไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยมีเขียนไหมถ้ามีเขียนก็ช่วยแชร์ด้วยครับตอนนี้เราพูดมายาวพอสมควรแล้วนะครับรู้ไหมครับว่าเนื้อที่เรากินบางคนเราแพ้เนื้อแพ้อะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากเห็บของสัตว์มันมีอีกตอนหนึ่งเป็นตอนที่1นะครับใครยังไม่ได้ดูตอนที่1เป็นตอนที่น่าสนใจพอๆกับตอนนี้เลยเราควรเรียนรู้ไว้ครับความรู้บางอย่างอาจจะซื้อไม่ได้ต้องเป็นความรู้ที่มาจากต่างประเทศครับมันจะช่วยชีวิตคุณให้ปลอดภัยครับผมจะเอาข้อมูลอัปเดตใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูต่อครับวิธีการจะมีกติกาอยู่3ข้อครับง่ายๆเลยครับก็คือข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป2กดเพิ่มเพื่อน3กดแชทและตรงแชทจะมีข้อความให้เพื่อนเขียนว่าขอวิดีโอฟรีวิธีการป้องกันภูมิแพ้ตอนที่1แล้วผมจะส่งวิดีโอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันภูมิแพ้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ผมเชื่อว่านะฮะยังไม่มีใครมาทำวิดีโอแบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันเป็นข้อมูลที่มาจากต่างประเทศครับแล้วเจอกันในวิดีโอครับ